ถ้าครูพัดสอน ไหมขอไม่โชว์ค่ะ
ทำไมล่ะไหม
ไหมไม่อยากเป็นสะพานให้ใครไปตีสนิทกับใครค่ะ
ไหม
ผมช่วยเก็บ ให้ผมช่วยไหม
ทำไมต้องพาเขามา ให้เจอกับฉัน เธอยิ่งทำอย่างนั้นเหมือนยิ่งเหยียบย่ำและซ้ำเติม สงสารกันหน่อยได้ไหม ใจ มันรับอีกไม่ไหว เมื่อจะมีรักใหม่ ทำไม ต้องพามาเจอ สงสารกันหน่อยได้ไหม สงสารฉันบ้างสิเธอ โปรดอย่ามาให้เจอ ยามเธอ คู่เคียงคนใหม่
ไหมจ้าครูคุยกันแล้วนะว่าโชว์ที่ไหมจะร้องในงาน Home Expo อ่ะมันเหมาะกับสไตล์ของครูพัฒน์มากกว่าครูก็เลยจะให้ครูพัฒน์เข้ามาดูแลเรื่องการร้องของไหมนะจ๊ะ
ถ้าครูพัดสอน ไหมขอไม่โชว์ค่ะ
ทำไมล่ะไหม
ไหมไม่อยากเป็นสะพานให้ใครไปตีสนิทกับใครค่ะ
ไหม นี่มันอะไรกันน่ะ
ไหม ครูไปทำอะไรให้ไหมไม่พอใจหรือเปล่าครับ ไหม ครูว่าไหมกำลังเข้าใจอะไรผิดแล้วนะ ที่ครูมาที่นี่ แค่อยากจะสอนไหมจริงๆไม่ได้หวังอะไรไปมากมายกว่านั้นเลย
หวังดีประสงค์รักขอเธอประจักษ์หัวใจ ขอโทษครับ
ครูคิดว่าไหมไม่รู้เลยใช่ไหมคะ ว่าทำไมครูถึงมาทำดีกับไหม ครูรู้ไหมคะ ที่ไหมเรียนเปียโน เพราะไหมรู้ว่าพ่อของไหมชอบ ที่ไหมมาเรียนร้องเพลง เพราะไหมอยากจะร้องเพลงให้พ่อฟัง แล้วที่ไหมจะขึ้นโชว์ประจำปี ไหมก็อยากจะให้พ่อภูมิใจในตัวไหม แล้วที่สิ่งที่ไหมทำทั้งหมดมันกลายว่าไหมกำลังพาคนเข้ามาทำลายครอบครัวของไหม ไหมจะทำไว้ทำไมคะ
ไหม ทำไมพูดอย่างนี้ ขอโทษนะคะครูพัฒน์ปกติไหมไม่เคยเป็นแบบนี้นะคะ
ไหมมีพ่อคนเดียว ไหมจะไม่มีวันยอมรับใครที่ไม่ใช่พ่อแท้ๆของไหม
นี่ ท่องเนื้อเพลงของตัวเองไปไม่ใช่เรื่องอะไรของเธอ สองคนนี้ด้วย ทำอะไรอ่ะ
ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบหายไม่เคยได้ฟัง เธอลืมหน้าฉันคนนี้แล้วหรือยัง เรื่องราวของสองเรา อาจเป็น